สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่หกร้อยสิบเก้า กันแล้วนะครับพี่ๆก็ได้หากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางนะครับของเก่านะครับผมสะสมแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจรับชมและถูกใจนะครับผมดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาก็ได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับตรงด้านบนนี้นะครับผมเป็นกรอบไม้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ดูนะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบห้าตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นมีดหมอนะครับผมน่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ขออนุญาตซูมกล้องเข้าไปนะครับพี่ๆเพราะว่าอันนี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับเป็นกรอบไม้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมได้จากเจ้าของเดิมคือมาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอันนี้นะครับผมเป็นงานแกะสลักนะครับผมเนี่ยนะครับจะเป็นหลวงพ่อนะครับผมแต่ละท่านนะครับผมหลวงพ่อแก้วหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับผมหลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่ทองหลวงปู่สุขนะครับหลวงพ่อเจริญนะครับผมหลวงพ่อสดนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อคงนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับชุดนี้นะครับผมอันนี้นะครับผมได้มาพร้อมขาตั้งนะครับพี่ๆเป็นขาตั้งแบบนี้เลยนะครับผมสามารถเอาตั้งโชว์แบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับกรอบไม้นี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับไม้งานแกะสลักรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับ แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นกรอบไม้แกะสลักเลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับแปดร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพแบบเต็มๆนะครับแบบเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่สองนะครับผมรายการนี้ก็ต่อกันด้วยนะครับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกพศสองสี่หกห้านะครับผมวัดคงคารามจังหวัดเพชรบุรีนะครับนี่นะครับองค์นี้มาพร้อมกับเป็นใบประกาศนียบัตรเลยนะครับผมเป็นใบใหญ่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยหมายเลขนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมลงกล้องเข้าไปเลยนะครับผมนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยหมายเลขที่สองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคานะครับผมนี่นะครับเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมพระสุวรรณรณมุนีนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับปีสองสี่หกห้านะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับ ห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆลองดูผิวกันได้นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญนะครับท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยนะครับผมกันได้เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม นี่นะครับเก้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมวัดคงคารามนะครับผมรายการหมายเลขที่สองใน อี พี นี้นะครับเก้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเต่านะครับผมเป็นพญาเต่าเรือนนะครับหลวงปู่หลิวนะครับผมนี่นะครับเป็นรุ่นปลดหนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับกล่องเก็บแบบนี้เลยนะครับผมลักษณะก็จะคล้ายๆกระดองเต่าเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับผมรุ่นปลดหนี้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูที่ผิวองค์พระองค์นี้กันเลยนะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับสำหรับพญาเต่าเรือนนะครับผมปลดหนี้นะครับ หลวงปู่หลิวนะครับผมวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ เอ่อสามแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมนี่ครับ ดูนะครับผมผิวสวยงดงามมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับองค์นี้สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาจัมโบ้สองนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับดูผิวกันได้เลยนะครับผมสามร้อยบาทนะครับฝังตะกรุดสองดอกด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับอยู่ในกรอบเลี่ยมโบราณเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมเนี่ยนะครับผิวสวยงดงามมากๆนะครับผมสามร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมต่อมาก็จะเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับพี่ๆองค์นี้ก็สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นปลดหนี้หลังยันนะนะครับนี่นะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่ห้านะครับผมนี่ครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลขที่ห้านี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมองค์นี้จะเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับพี่ๆเป็นของหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับผมหมายเลขนี้ก็ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ผิวนะครับผมดูนะครับนิ้วมือนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้สามร้อยบาทนะครับผม ฝังตะกรุดสองดอกนะครับผมถ้าหากสังเกตดูดีๆนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกหกนะครับองค์นี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ศุขนะครับหรือว่าพระครูวิมลคุณากรนะครับปีสองสี่หกหกนะครับผม นี่นะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนั่งพานชนะมารนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับนี่นะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่ แปดนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมรายการนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนั่งพานชนะมารหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ดูนะครับผมเหรียญสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนะครับ อุดมโชคอุดมทรัพย์อุดมลาภนะครับผมหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นครราชสีมานะครับ นี่นะครับเป็นปีสองห้าสามเจ็ดนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับหมายเลขนี้เลยนะครับผมรายการที่แปดนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้ก็เป็นเหรียญโชคดีพิมพ์ใหญ่นะครับผมโชคดีหลังหนูหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่เก้านะครับผมองค์นี้ขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญโชคดีหลังหนูนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับผมเขมโกรนะครับ ดูนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม วิสาขบูชาไตรลักษณ์นะครับปีสองห้าสามสองนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมเหมือนกันนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับนี่นะครับคล้ายๆล้อแม็กเลยนะครับพี่ๆปีสามเจ็ดนะครับผมรายการนี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับผมถ้าหากสนใจสองรายการนะครับมีราคาพิเศษให้นะครับผมลองสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้เลยนะครับผมแต่หมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่ เอ่อสิบแล้วนะครับพี่ๆรายการที่สิบนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญผมขออนุญาตเรียกว่าเหรียญล้อแม็กหลวงพ่อเกษมแล้วกันนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยมากนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นเหรียญเอาเป็นขออภัยด้วยนะครับรายการนี้จะเป็นพระผงคำหมากคำข้าวนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับผมอยู่ในกรอบพร้อมกันสององค์แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระคำหมากคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ รายการนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระคำหมากคำข้าวนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับผมอันนี้เหมือนจะเป็นผ้าจีวรเลยนะครับพี่ๆนะครับเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับผมด้านหลังก็จะมีเป็นรูปภาพเก่าหลวงพ่อกวยด้วยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผมเนี่ยนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับนะครับ พระนะครับผมเนี่ยนะครับแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับด้านหลังจะเป็นรูปภาพเก่าแบบนี้นะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมพร้อมกันเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เลี่ยมเดิมๆนะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับผมเนี่ยนะครับดูความเก่าของผิวองค์นี้กันได้นะครับผมเป็น พระสมเด็จแหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่สิบสองใน อี พี นี้นะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นปิดตานะครับผมพังพกานะครับผมหมายเลขสิบสามนะครับองค์นี้ขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสำหรับพระปิดตาพังพกานะครับพี่รายการนี้นะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่สิบสามนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเหรียญหลวงพ่อทองมาหมายเลขสิบสี่นะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับผมเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับหน้าหลวงพ่อนะครับผมสวยชัดเจนแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมเนี่ยนะครับเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดกำลังตามหาอยู่นะครับ ลองพิจารณาลองดูลองชมเหรียญนี้กันดูได้นะครับผมเนี่ยนะครับวัดสว่างท่าสีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผมหลวงพ่อทองมาถาวโรนะครับพี่รายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเนี่ยนะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรุ่นที่สองนะครับพี่เนี่ยนะครับพระครูวิริยกิตินะครับผมปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่สิบห้ารายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีรายการนี้เลยนะครับผมอายุแปดสิบสองปีนะครับผมเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมพระครูวิริยกิตินะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับผมเป็นเหรียญรุ่นที่สองนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นรุ่นแรกจะปี สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับพี่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมในราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับเป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เป็นอนุสรณ์สร้างอุโบสถวัดพลับพลาน นนทบุรีนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับเหมือนจะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับพี่อยู่ในขดลวดนะครับผมแล้วก็เลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จแหวกม่านนะครับผมพิมพ์นี้นะครับผมนี่นะครับ อยู่ในขดลวดโบราณเลยนะครับพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าเลยนะครับผมเนี่ยนะครับท่านใดชอบความเก่าความเดิมนะครับผมลองพิจารณาลองดูลองชมรายการนี้ดูก่อนได้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นสมเด็จนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายหมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับผมได้มาพร้อมกับองค์เมื่อกี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยเดิมมากนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่สิบแปดนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่สิบเก้านี้นะครับผมสองรายการนี้นะครับจะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆนี่นะครับ ปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับเป็นปิดตาเชือกถักนะครับนี่นะครับองค์สององค์นี้นะครับผมถือว่ามีน้ำหนักมากนะครับพี่ๆสองรายการนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้คู่นี้นะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมสำหรับพระปิดตาเชือกถักนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับผมนี่นะครับลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ท่านใดชอบความเก่าความเดิมนะครับผมลองดูลองชมองค์นี้ดูก่อนได้นะครับอันนี้เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมเปิดแบ่งปันให้คู่กันเลยนะครับผมนี่นะครับหมายเลขสิบเก้านี้เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับเป็นพระปิดตาเชือกถักนะครับ แบบนี้เลยนะครับพี่สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญเยือนอินเดียนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับ เหรียญเยือนอินเดียปีหนึ่งเก้านะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ หมายเลขที่ยี่สิบนะครับผม เป็นเหรียญเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมองค์นี้นะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับผมรูปหล่อโบราณนะครับพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ๆรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม หลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับใต้ฐานนะครับผมให้ลงลงให้ดูได้เท่านี้นะครับพี่ๆนี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นรูปหล่อโบราณหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผมนี่นะครับเป็นเจ้าสัวรุ่นแรกนะครับผมรายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะครับหมายเลขที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมนี่นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ รายการนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมเนี่ยนะครับสมเด็จแหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีมวยผมแบบนี้นะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผม สำหรับพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับ นี่นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับ อีกสองรายการที่เหลือนี้นะครับผมจะเป็นมีดทั้งสองรายการเลยนะครับผมจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมปากกาหมอนะครับผมนี่นะครับหรือว่ามีดหมอหลวงพ่อกวยนั่นเองนะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตนะครับผมดึงออกมานะครับ ดูนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดที่เช่าไปแล้วจะได้รับพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ ด้ามนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ ปากกาหมอนะครับพี่ๆนี่ครับนี่น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับผม เจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสวยงดงามนะครับผมท่านใดสนใจทั้งสองด้ามนะครับก็มีราคาพิเศษให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่จับนะครับพี่ๆนี่นะครับ ปอกจะเป็นไม้นะครับอันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบห้านะครับรายการนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะพิเศษกว่าด้ามเมื่อกี้นิดนึงนะครับผมจะมีเป็นเชือกพันรอบแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม แต่ด้ามที่จับคล้ายๆกันนะครับเป็นไม้เหมือนกันนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับปากกาหมอด้ามนี้นะครับผมเป็นของนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับพี่ๆนี่นะครับ ตอนที่เช่ามาจากเจ้าของเดิมเจ้าของเดิมแกก็บอกว่าเป็นหลวงพ่อกวยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับจะดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมถ้าหากว่าสนใจนะครับรีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นปลอกนะครับผมปลอกปากกานะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับด้ามนี้นะครับผมด้ามที่รายการที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ส สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับทางช่องของผมนะครับผมเน้นย้ำเลยนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจนะครับผมก่อนที่จะสั่งเช่าบูชานะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ